และก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราประจำวันที่10ตุลาคมซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าสถานการณ์ตอนนี้มีความตึงเครียดสูงมากๆนะครับโดยเฉพาะชายแดนบริเวณพื้นที่บ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วซึ่งก็อย่างทีทราบกันครับวันนี้เป็นวันเดทลายขีดเ้นใต้1นะ10ตุลาคมโดยฝั่งเราเนี่ยก็จะมีการดําเนินการครับผักดัน หรือว่ามีมาตรการที่เข้มข้นมากขึ้นจากก่อนหน้านี้ซึ่งก็มีการเตรียมจัดหนัก6กองร้อยเต็มแนวเลยกับหน่วยคอฟอของไทยนะครับพร้อมกับข่ามินอาจจะโดนอ่วมถึงแม้ว่าจะมีการเกณฑ์คนมานับร้อยคนก็ตามแต่ล่าสุดทางยุโรปหรือว่านอร์เวย์นะที่เป็นอดีตทหารครับออกมาซัดข่มรว่าหยุดมอบเงินให้กับฮุนเซนซักทีนะยูเอ็นโดยเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับมาเริ่มจากสถานการณ์ล่าสุดกับความตึงเครียดตามแนวชายแดนบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วก็อย่างที่ผม เกิดไปก่อนหน้านี้ชาวบ้านชายแดนสาแก้วเองก็มีการเสริมบังเกอร์ป้องกันภัยเพราะมีการเกรงเหมือนกันว่าจะไม่เพียงพอหลังเกิดความวุ่นวายหากมีเหตุปัญหาเกิดขึ้นหรือว่ามีการยิงตอบโต้กันขึ้นมาบังเกอร์เดิมเนี่ยสามารถบรรจุคนได้เพียง 60- สิถึงเจคนเท่านั้นนะครับซึ่งมันอาจจะไม่เพียงพอก็เลยมีการระดมทาบังเกอร์เพิ่มเติมกับชาวบ้านชายแดนสาแก้วส่วนอัปเดตพื้นที่ตอนนี้นะครับไทยของเราก็มีคอฟองหกกองร้อยพร้อมกับหน่วยเก็บกู้ระเบิดเริ่มตึงกําลังบ้านหนองจานแล้วเตร รอบพื้นที่ซึ่งเราก็มีกําหนดการนะจะเข้าเรียนในช่วง10นาฬิกาถึง16นาฬิกาของวันนี้ก็อย่างที่ทราบกันนะครับเป็นดีเดที่เราจับผลักดันชาวกัมพูชาแต่เขมีนก็มีการขยับเยอะเหมือนกันขยับใหญ่เลยนะครับเพราะมีการตรวจพบฐานกัมพูชาครับเพิ่มกําลังแบบเท่าตัวเลยจากเดิมเนี่ย10-20ครับเพิ่มขึ้นมาอีกเท่าตัวก็ประมาณ40กว่าคนได้ซึ่งความคืบหน้าตอนนี้นะครับรายงานจากบริเวณในพื้นที่เลยก็เรียกว่ายังคงมีความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องตรวจพบชาวกัมพูชา รเริ่มเคลื่อนไหวบ้านหนองจานและก็เริ่มมีสื่อมวลชนผู้สื่อข่าวเข้ามาในพื้นที่ประมาณ100คนได้โดยช่วงเช้าที่ผ่านมาครับเจ้าหน้าที่กองกาลังบูรพาของไทยเราก็มีการใช้ตรนบนสำรวจพื้นที่แนวชายแดนนักสองจุดเลยทั้งหนองยาแก้วและก็หนองจาน เพื่อที่จะประเมินสถานการณ์และก็ความเคลื่อนไหวของมวลชนทั้งสองฝั่งก็ปรากฏว่ามีความเปลี่ยนแปลงน,นะครับที่น่าจับตาเลยบริเวณบ้านหนองยาแก้วพบกลุ่มชาวกัมพูชานั้นประมาณ 30- 40คนได้เริ่มที่จะมารวมตัวกันอยู่บริเวณใกล้แนวรูดหนามบางคนก็มีการหยิบโทศรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปขึ้นมาถ่ายภาพขึ้นมาไลฟ์สดขณะที่ฝั่งไทยเราก็ยังคงมีเจ้าหน้าที่ประจำจุดคอยสังเกตการณ์อย่างต่อนเนื่องอยู่ส่วนอีกพื้นที่หนึ่งอีกจุดหนึ่งครับก็เป็นบ้านหนองจานซึ่งถือว่าเป็นแนว,ออนวี่มา ทหารกัมพูชานั้นเพิ่มกําลังมากขึ้นกว่าเดิมเกือบเท่าตัวโดยเฉพาะในบริเวณจุดเต็นสีฟ้านะครับซึ่งตั้งอยู่แนวปะชิตชายแดนก็มีการตรวจพบกําลังพลหลายสิบนายผัดเปลี่ยนกันปฏิบัติหน้าที่ตลอดแนวบางส่วนเนี่ยก็มีการติดอาวุธครบมือแล้วก็มีลักษณะเฝ้าระวังใกล้ชิดด้วยย้ำอีกครั้งนะครับอาวุธครบมือนะสำหรับเขมีเองเพราะว่าปกติพื้นที่ตรงนั้นเหมือนจะ ให้เป็นเขตปลอดอาวุธแต่คำเหนไม่มีปลดนะครับยังอาวุธครบมืออยู่ซึ่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยเราครับก็ได้เปิดเผยออกมาเหมือนกันว่าการเคลื่อนไหวดังกล่าวเนี่ยคาดว่าเกี่ยวข้องกับการที่วันนี้เป็นวันดีเดย์และเราเนี่ยก็มีการกําหนดว่าคำเหนต้องอพยพออกจากฝั่งไทยทั้งหมดและขนย้ายสิ่งของออกไปซึ่งจากการประเมินออกมานะครับคาดว่าน่าจะมีมวลชนชาวกัมพูชาเนี่ยเดินทางเข้ามาเพิ่มอีกหลายเท่าตัวเลยเพื่อที่จะรอดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเราก็ต้องติดตามอัปเดตนะครับเจ้าหน้าที่กองกำลังบูรพาเองก็ The cat sat on วางกาลังในพื้นที่อย่างเข้มงวดเลยนะพร้อมทั้งบินโดนตรวจการแบบต่อเนื่องเพื่อป้องกันเหตุที่ไม่คาดคิดและก็รักษาความสงบเรียบร้อยตลอดแนวชายแดนขณะเดียวกันผู้นําจุนวนฝั่งไทยเราแล้วก็ฝ่ายปกครองก็มีการประสานงานนะครับให้ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดเลยและก็ขอให้หลีกเลี่ยงการเข้าใกล้แนวชายแดนในช่วงเวลานี้รวมไปถึงแม่ทัพพักที่1ครับตอนนี้ก็เข้าประจําการในพื้นที่แล้วซึ่งก็จะมีการร่วมก่อติสถากา์และแก้ปัญหาบ้านหนองจานด้วยอันนี้เป็นทางฝักฝังไทยเรานะครับที่มีการรายงาน ออกมาล่าสุดกับบรรยากาศในปุฏิบ้านหนองจานแน่นอนว่าขมินก็ รวบรวมคนเนี่ยมาเป็นร้อยเลยสําหรับสื่อทั้งฝั่งของขมเนนะครับเขาก็มีการรายงานออกมาเหมือนกันบอกว่าในช่วงนี้เนี่ยประชาชนเจ้าหน้าที่กองทัพผู้สื่อข่าวและก็คณะทูตไอโอทีเนี่ยต่างก็เริ่มทยอยกันมาในบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วแล้วพร้อมกับบรรยากาศในช่วงเช้านั้นก็เป็นฝนตกโปรยโปรยซึ่งมันก็สอดคล้องกันมากๆนะครับพี่เมื่อคืนนี้เนี่ยรอบดึกครับขามเนตอบโต้ไทยเรามาแบบรอบดึกาาบบดก็มีการส่งหนังสือออกมาครับว่ากรณีที่เราเนี่ย จะมีการเก็บกู้ทุนระเบิดในบริเวณหนองจานบรนหนองยาแก้วในวันนี้นั้นคอมเมนต์ตอบกลับมารอบดึกก็คือ4ทุ่ม25นาทีของวันที่9เมื่อคืนนี้ ก็มีการบอกว่าร้องขอให้ฝ่ายไทยดันยุติปฏิบัติการกวาดล้างทุกระเบิดดังกล่าวแต่ไม่ทันนะครับคือจะมาเล่นแง่กับเรานะออกเอกสารมาในเวลาสี่ทุ่มทั้งที่เราเองก็เตรียมการมาหมดแล้วตอนนี้ตู้คอนเทนเนอร์ของไทยเรา60ตู้มาถึงแล้วนะครับมุ่งหน้าชายแดนบ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วก็ถึงเป็นทด่เรียบร้อยอยู่ที่ว่าจะวางประจําจุดไหนอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องติดตามกันเลยแล้วก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เป็นอดีตทหาร U ูชาวนอร์เวย์ ก็มีการออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลโนเวย์ครับหยุดมอบเงินซัพพอร์ตในการเก็บกู้ทุนระเบิดของกัมพูชา แล้วก็บอกว่าควรช่วยทหารไทยนะที่มีการเหยียบทุ่นระเบิดพร้อมกับมีการขอโทษคนไทยครับกับการตัดสินใจของรัฐบาลนอร์เวย์ที่มีการมอบเงินสนับสนุสนให้กับกัมพูชาอันนี้แหละครับที่เขมรเขาต้องการมากที่สุดก็คือการเล่นละครตบตาชาวโลกตบตาประเทศต่างๆคือทั่วโลกตอนนี้เนี่ยเขามองเขมรแบบเป็นประเทศเล็กมากนะครับเป็นประเทศเล็กเลยแล้วก็จัดอยู่ในหมวดที่ยังไม่เจริญก็ไม่แปลกที่เขาจะให้เงินซัพพอร์ตแบบนี้ แล้วบวกกับขมนเล่นเก่งนะครับเรียกคะแนนความสงสารเก่งโดยเฉพาะการประก,กับไทยเราเนี่ยในมุมมองของไทยเราก็รู้แหละว่าขมินยั่วยุขมนเริ่มก่อนแต่ว่าในมุมมองต่างประเทศสื่อไหนที่มันไปเตะตาเขาก่อนเนี่ยเขาก็จะเอเดียงไปสื่อนั้นเป็นพิเศษซึ่งขมนเขาเล่นสื่อแบบนี้เยอะมากนะครับถึงแม้ว่าเราจะมีการตอบโต้ไปบ้างก็ตามแต่บางสิ่งบางอย่างเนี่ยก็ค่อนข้างช้าไปเหมือนกันก็อาจจะทําให้ขมนยังครองในเวทีข่าวสารได้มากกว่ากับในส่วนของนานาชาติ ไม่งั้นนอร์เวย์เขาไม่ซับพอร์ตสนับสนุนแบบนี้แน่นอนก็เดี๋ยวต้องรอติดตามการกลับบริเวณบื้นที่บ้านหนองจานบ้านหนองยากแก้วนะครับมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วเราเนี่ยจะมีมาตรการยังไงขเขมรจะตอบโต้อย่างไรเพราะอย่าลืมว่าในบื้นที่บ้านหนองจานนั้นจุดเต้นสีฟ้านะครับ ที่อยู่ในเขตใกล้กับขอบชายแดนของไทยเราเนี่ยอาวุธของกองทัพเขมรทหารเขมรน,นั้นมีครบมือเลยซึ่งก็เป็นสิ่งที่เราเฝ้าระวังอย่างรอบคอบด้วยสําหรับปนที่กองทัพภาคที่1นะครับเอาละมาต่อกันที่ปุรีกองทัพภาคที่2กันบ้างเมื่อวานนี้ก็มีรายงานออกมาครับกับสถานการณ์ชายแดนปุทีกองทัพภาคที่2ซึ่งก็ได้มีข้อมูลออกมานะครับว่าสถานการณ์โดยรวมตอนนี้ตรวจพบความเคลื่อนไหวของฝั่งเขมรโดยสามารถตรวจจับโดนได้บริเวณปราสาทพระวิหาร3ลำช่องอันม้าอีกสองลำพรานหิน8ก้อน1ลำปราสาทตาควาย3 ลำครับช่องโอบกหนึ่ลำบริเวณเหนือเนิน677ปืที่บ้านโอไดอีกสองลำแล้วก็ยังมีบริเวณห้วยขนวนบ้านภูผาหมอกอีกสองลำแล้วก็ยังตรวจพบการขนสิ่งอุปกรณ์เนี่ย สามครั้งลักษณะเป็นรถบรรทุกทําการขนย้ายปูนซีเมนและก็แผ่นปูนเข้าไปยังพื้นที่แนวชายแดนและยังตรวจพบรถบรรทุก6ล้อครับบรรทุกดินเต็มคันซึ่งก็มีการคาดการกันว่าจะนําไปปรับปรุงที่ม้าน่แข็งแรงปัจจุบันตอนนี้เนี่ยกองกาลังของทั้งไทยเราและก็ขนเขมยังคงวางกําลังตามที่มั่นเดิมและเราเนี่ยก็ติดตามความเคลื่อนไหวของเข,งข,งขงมรอย่างต่อเนื่องและเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติตอบโต้ตามสถานการณ์